FC ข้างบนอยู่บนนู้นตัวหนึ่ง บนนั้น ผมว่าจะไม่ใช่ผีเสื้อ มันจะไม่ใช่แบบเดียวนะ FC ผมว่านะ เพราะมันคนละลายเลย เดี๋ยวดูก็รู้อะ แต่สองตัวนี้แบบเดียวกันครับผม ตัวนี้ก็แบบเดียวกันฮะ เดี๋ยวต้องดูอีกหน่อย มันยังไม่มั่นใจครับผม ผมมาหลายๆ ตัวมารวมกัน เลี้ยงไว้ตั้งนานเลย FC ลายไม่เหมือนเขา FC ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวก็รู้ครับผม ดูขยับ ขยับแล้วไอ้หนู หนูขยับแล้วหนู นี่ครับ FC อันนี้ห้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม FC ยังดิ้นอยู่นะ ดิ้นอยู่นะ เห็นไหมฮะ ขอบคุณมากครับ FC ทำเลี้ยงไก่พิการมั่ง เลี้ยงหนอนมั่ง หมาก็เยอะ นั่งร้องเพลงอะไรไปเรื่อยๆ ก็ว่าผมบ้า ให้ผมไปหาหมอแล้วแถวบ้านเนี่ย หลายคนเลย FC ว่าผมไปหาหมอนะ ก็ขอบพระคุณมากครับ FC สำหรับน้ำใจที่มอบให้นะฮะ ครับผม ก็ทำไปเรื่อยครับ FC ไม่หยุดหรอกครับผม ไม่ได้อะไรก็ทำ ก็ไม่ได้หวังอะไร ทีแรกก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเล่นๆ นี่นะ FC ก็ไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาดูครับผม ทำเล่นๆ ไปนะ ไม่มีอะไรทำ ก็เลยพวกนี้ก็เลยบ้าไปใหญ่เลยครับ โอเคครับ ยอมรับว่าบ้าครับผม สวัสดีครับ